สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกับสามสิบสองนาทีมื้อนี้ก็วันพุธวันที่ยี่สิบเก้าสุขุสุคนลมหนาวไวๆคือเก่ามื้อนี้นาตาลีสิพาพี่น้องสุขุสุคนไปตำแจ่วปลาแดกตำแจ่วปลาแดกกินกับข้าวเหนียวร้อนๆไปกันเลย เตรียมมาแล้วทุกคน มาตำกันเลย พ้อกันคือเก่าสุขุสุคนยามมื้อเช้า สิมาปิ้ง เขาเตรียมมาแล้วเด้ๆๆสิตำแจ่วปลาแดกแซ่บๆกินข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อสุขุสุคนมากินนำกัน ตอนต่อไปก็จี่ผักบัวบักพริกกระเทียม เพื่อสิแล้วก็จนว่าไฟมอดเบิด พริก บักเล่นเราก็สิจี่มันสุกก่อน <coughs> ตำใส่บักเล่นเด้อทุกคน ก็โดนเติบเพื่อสิสุกเนาะเพื่อบักเล่นสิสุกเพื่อกะ <coughs> เพื่อกระเทียมสิสุก กินกับบักแข้งขมอร่อยๆแซ่บๆนี่เด้บักแข้งขม กับผักกาดซอมตำแซ่บๆกับข้าวเหนียวร้อนๆ อย่าเผาหนีปานางเด้อถ้าเบิ่งนางก่อนเด้อถ้าว่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามให้นางแหน่เด้อสุขุสุคนพอเป็นกำลังใจนางมื้อต่อไปพอมีแรงหั้นนะซั่นซะ ใหม่แล้วก็มาแต่เว้านะ กดติดตามหั้นแหละถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามไว้ให้นางแหน่เด้อสุขุสุคนพอนางมีแรง พอมีเหือมีแรง นำหมู่ สุกแล้วเด้ ทุกคน สุกแล้ว แน่ตกเลย แม่นมาตกลงอะ ผิงไฟไปนำมันก็อุ่นไปนำ ไปบีบให้มันหลุดลง บาดเราก็สิมาตำนะทุกคน แล้วเลย มีพริกดิบหน่วยหนึ่งพริกขาวแหน่ป่นรวมกัน <coughs> ตำไปเลย อืมโพด อ่ะบ่ต้องตำแหลกปานใดส่ำนี้ก็พอ เป็นหวัดทุกคน โอ๊ย ข้อยแฮ่งย้านตกแฮ่งย้านหล่น เราก็สิใส่ครกไปเลย ตำนี่ก่อน แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบสิตำได้ก็ได้เนาะ แล้วแต่บางคนก็ใส่ข่าใส่ขิง ใส่ข่าใส่หยัง นาตาลีน่าสิตำหัวหอมก่อนทุกคนมันจั่งอัน เอามาตำตัวนี้ก่อนโอ๊ย มันก็บ่เข้ากันแหล้ว มันสิตำยากหั้นนะลืม หัวหอมก็ใหญ่ๆได้ ร้อนเดะ ตอนตอนแรกมันร้อนเราเลยบ่ตำหั้นนะ ปล่อยมันเย็นก่อน ลงไปโขลกแล้วเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่นะ ป๊าดผง น้ำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดก กินแบบลาวๆคือเก่าทุกคนแซ่บ แบบลาวๆแบบบ้านนอกเรานี่แหละ <coughs> คอเราก็อยากแหบมื้อนี้เป็นหวัด แล้วแล้วเด้ เราก็สิมาเทปลาแดกลงเราเตรียมไว้เลยเดะ เทปลาแดกลงเลยถอกลงเลยก็แม่นเทลงเลย มีน้ำแหน่จักหน่อย <coughs> โอ้มื้อนี้เสียงนางคือแหบแท้วะ เราก็ใส่แต่แป้งนัวทุกคน เออมันก็เค็มมันก็พอไว้เลยเดะใส่แต่แป้งนัวอย่างเดียวนี่แหละ บ่วงหนึ่งเต็มๆเลย อยากให้เบิ่งนำเดะ อะพากันเบิ่ง อ้าว ยังเห็นอยู่เนาะ หอมเดะ ปลาแดกของ อันของกินเด็กน้อยเลี้ยงควายแต่กี้แต่ก่อนนาตาลีไปเลี้ยงควายนั่นเอาปลาแดกนี่แหละไป ห่อเข้าป่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กินกับ อิหยังกับผักกับ ผักในป่าน่ะดอกกระเจียวผักผักชีป่าดอกกระเจียวกินกับ แซ่บบ่ คักขนาดแซ่บ จากเลียเด้อนะเว้ย คือสินัว ขออนุญาตเด้อ เอาเอา โอ้ แล้วก็ว่าสิใส่หอมให้บ่ลืมลืมใส่แล้วบัดนี้ ใส่อย่างนี้ก็ได้ เป็นตาแซ่บบ่เฮ้ยทุกคน เฮาก็สิหั่นหอมใส่จักหน่อยก่อนเด้อ ต้นหอม อ่ะพอแล้ว ผักชีบัดนี้หอมป้อมแม่นผักแม่นผักชีและหอมป้อม หน้าตาพี่น้องสุสุสุคนแซ่บบ่ ข้าวเหนียวร้อนๆ ไปกันเลยไปกินเลย หือเสียดายเด้อเฮ้ย แล้วแหละเด้อทุกคนมาเด้อ แซ่บแซ่บกินข้าวเหนียวร้อนๆนี่ข้าวเหนียวนางมีสองติ๊บได้ เดี๋ยว กินติ๊บนี้ก่อน มามาแซ่บ ขออนุญาตถือติ๊บข้าวเลยเด้อ เอ้าจะได้บ่ เอาเอาเอาไว้นี่แหละ อ่ะกินเบื้องนี้มันจะบ่บังกล้อง อันนี้เบื้องขวาเด้อเบื้องซ้าย อืม หมดผักบัว อืม แซ่บ มาแข่งคมเลยนะ มามา กินแบบลาวๆเฮาแซ่บ แซ่บแซ่บมามามา อืม หวานไปรวมขมเป็นยาเนาะเฮ้ย ฮะ น้ำมันก็นัวๆ ผักเล่นน้อย มาเด้อแม่กินแจ่ว กินแจ่วมาเด้อ แซ่บแซ่บบ่ได้ตัวเด้อเฮ้ยมาเด้อทุกผู้ทุกคน ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งเด้อเทื่อหน้าก็แฮ่งแซ่บกว่าเก่านะ หาจับเอาน้ำมัน อันนี้ตอนเพิ่นเนาะ ขออนุญาตเอาดึงตอนออกก่อนเด้อ อืม อืม ยำทบตัวเองพร้อม เข้ากันอำลำผักกาดซ้อม อืม เกลือน้อย กินแบบลาวๆกินแบบบ้านนอกแซ่บ ยำได้แซ่บยำนั้น อาหารป่าอาหารดงไปป่ากินจั่งซี้แหละทุกคน อาจีกตอนก่อนเด้อ หือ ผักก็ไปลวกแล้วกินโลด นัว พอดีหยำ อืมหอมป้อม แข้งน้อยคนบ่แซ่บ หอมอันหอมเครื่องเขาตำแซ่บ เบิดนะ ผักหญ้าก็เก็บในสวนนี่นะบ่ได้ยาก มะเขือก็ได้หน่วยเดียว มะเขือ คุย อืม แซ่บแซ่บมาเด้อ อืมอืมคุยได้มานี่ คุยได้ทุกคน อันนี้ ผักเทียม อืม พอกินเองมากเลยอันนี้เฮ้ยแซ่บแท้เลยนะอู้คุยเอา มาเด้อทุกคนทุกคนกำลังนั่งง่วงนอนกำลังนั่งเหงานอนมากินแจ่วปลาแดกช่วงว่างแซ่บแซ่บ อืม อืม ไปแล้วพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งที่ชมนาง ถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามแหน่เด้อสบายดีสวัสดีจ้า แซ่บ